ยิ่งค่ำคนยิ่งแน่น ม๊อบ ยี่สิบสี่ มีนาคม เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณแยกราชประสงค์เป็นที่ตั้งเวทีปราศรัย ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม มีแกนนำอาทินางสาวเบญจา นักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์ และนาย ชินวัฒน์ จันทร์กระจ่าง หรือไบร์ท แกนนำกลุ่มคนรุ่นใหม่นนทบุรี และนายอรรถพล บัวพัฒน์ หรือครูใหญ่ขอนแก่นพอกันที สลับสับเปลี่ยนขึ้นเวทีปราศรัยการโจมตีทำงานของรัฐบาล และเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกคุมขังในเรือนจำ รวมทั้งเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สำหรับบรรยากาศโดยรอบตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกประตูน้ำในช่วงค่ำมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุม จนเริ่มหนาแน่น ท้ายแถวอยู่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี มุ่งหน้าแยกประตูน้ำ ซึ่งนอกจากผู้ชุมนุมจะเดินทางมาร่วมฟังการปราศรัยของแกนนำบนเวทีแล้ว ที่บริเวณพื้นผิวถนนผู้ชุมนุมยังได้ร่วมทำกิจกรรมแสดงออกอย่างสันติหลายรูปแบบ อาทิ นำชอล์กสีต่างๆมาเขียนข้อความ ปล่อยเพื่อนเรา ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ลงบนพื้นถนน การนำหุ่นศพจำลองห่อด้วยผ้าขาวเขียนข้อความ หนึ่งหนึ่งสอง มาแสดงสัญลักษณ์ทางการเมือง การแสดงศิลปะปลดแอกโดยนำภาพบล็อกของหน้ากลุ่มแกนนำที่ถูกคุมขังในเรือนจำมาพ่นสเปรย์ ลงบนผ้าขาวและเสื้อที่ผู้ชุมนุมเตรียมมา และยังมีการนำป้ายผ้ามาให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เขียนแสดงความคิดเห็นทางการเมือง หลังจากนั้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนางสาวธนพร วิจันทร์หรือไม้ ตัวแทนเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน กล่าวปราศรัยตอนหนึ่งว่ากี่ปีแล้วที่รัฐบาลเผด็จการทหารทำให้ประเทศแย่เป็นหนี้ตกงานไม่มีเงินใช้หนี้ ด้วยความไม่จริงใจของพลตำรวจเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและองคาพยพ เราเห็นแล้วว่ารัฐสภาไม่สามารถตอบสนองการแก้ปัญหาประชาชนได้แต่ประชาชนไม่ย่อท้อจนกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เครือข่ายแรงงานได้ไปประทุ ได้ไปทวงถามพรรคการเมืองถึงนโยบายที่หาเสียงไว้ โดยเฉพาะกับแรงงานบอกว่าจะปรับค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ก็ไม่ทำ ประชา ประชาธิปไตยนอกจากจะประกันรายได้ ตอนนี้ตกงาน ตรงไหนที่บอกว่าจะดูแลตามนโยบาย กลับเอาภาษีเราไปซื้ออาวุธ ทั้งที่ต้องเอามาช่วยเหลือประชาชนก่อน เพราะเราเจอโควิด สิบเก้า ได้รับผลกระทบทุกคน รัฐบาลมองไม่เห็น พี่น้องหาบเร่เกษตรกรในต่างจังหวัด ชีวิตเราล่มสลายแล้ว เรามารับผลกระทบกันทุกคน รัฐบาลมองไม่เห็น ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ต้องการเงินส่งไปเลี้ยงที่บ้าน แต่วันนี้สถานการณ์เราคือ ตกงานไม่มีเงิน ออกแต่โครงการเราชนะที่ประชาชนไม่เคยชนะ โครงการเรารักกันที่ทิ้งแรงงานข้ามชาติไว้ข้างหลัง หาว่าเขาไม่มีบัตรประชาชน แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นคนชาติไหน ก็คือแรงงานในไทย นอกจากนี้เมื่อเวลา สองทุ่มยี่สิบสี่นาที นางสาวภัทราวดี หรือมาย กลุ่มรูท กล่าวปราศรัยตอนหนึ่ง ความว่าวันนี้มีเรื่องสำคัญที่ต้องการสื่อสารไปถึงคนทุกหมู่เหล่า อยากส่งอยากส่งสารสำคัญนี้ให้ตรงถึงทุกคนให้ได้มากที่สุด เสมือนเป็นการพูดครั้งสุดท้าย เราไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม ไม่มั่นใจว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ แต่ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นและศรัทธาเข้าไว้ รับฟังสารจากหนูในวันนี้ การรักอย่างไม่มีขอบเขต รักอย่างไม่มีเงื่อนไข รักแล้วต้องตามใจทุกอย่าง แม้จะรู้ว่าคนนั้นกระทำผิดก็ต้องหลับหูหลับตา แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น ก็จะตามใจจนสุดทางไม่ตักเตือนกันใช่หรือไม่ ในฐานะประชาชนเจ้าของประเทศ กัลยาณมิตรที่ดีย่อมตักเตือนกันได้เมื่อออกนอกลู่นอกทาง เรียนถึงฝ่ายอนุรักษ์นิยม หลายหลายท่านว่ากระแสความรักที่เพียรสั่งสมกันมาจะหมดลงในยุคนี้ ซึ่งซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือการขยับห่างออกจากระบบประชาธิปไตย อยากถามท่านทั้งหลายอย่างจริงใจว่าการแลกครั้งนี้คุ้มแล้วใช่หรือไม่ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหลายคนที่ยังมีสติก็รู้ว่าได้ไม่คุ้มเสีย ทั้งยังพลอยพังทั้งระบบไปด้วย จากนั้นนางสาวมายฝากข้อความ ขอให้ปรับปรุงในสามข้อ คือ หนึ่ง การทหาร สอง การเมือง สาม เศรษฐกิจ โดยมีการไตร่ตรองอีกครั้งก่อนอ่านบทกลอนฝากถึงประชาชน
ฝากรบกวนกดไลค์ กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ